พระคาถาอันเป็นสิริมงคลสูงที่สุดคือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นสิริมงคลโชคลาภวาสนาปกปักรักษา แก้ป้องกันสารพัด ก่อนที่เราจะสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ให้ตั้งจิตอธิษฐาน สวดนะโมสามจบ ก่อนที่จะสวดพระคาถา สวดได้ทุกเวลา ก่อนนอนตื่นนอนเดินทางไปไหน ต่อไหนก็สามารถสวดได้ทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีสามารถสวดได้เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ เป็นมหามงคล เป็นพระคาถามหามงคล เป็นพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นพระคาถาที่สูงที่สุด เป็นมิ่งมงคลที่สุด ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุข มีความเจริญ จงเป็นมงคล นึกถึงสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ